เอาละครับเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการศึกเพชรยินดี ประจำวันพฤหัสที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับมุมแดงเป็นทางด้าน เฉียบขาดปอพงสว่างมุมน้ำเงินเป็นทางด้านเพชรชลธารอกิติศักดิ์นะครับ ซึ่งคู่นี้นี่เคยใช้บริการกันมาแล้วนะที่เวทีมวยรังสิตนะครับเป็นทางด้านเฉียบขาดเป็นฝ่ายชนะคะแนน ลงมาได้นะครับวันนี้เนี่ยชลธารนี่จะมาสางแค้นล้างตาได้ไหมนะครับโอ้ยพยายามปล่อยหมัดเลยครับสวยเลยครับฮุกซ้ายดอกนั้น คู่นี้ต้องบอกว่าเดือดแน่นอนนะไม่ต้องห่วง เตะสูงหลักไม่ดีล้มลงไปฮะเฉียบขาด อุ้ย โอ้โหโดนศอก เฮ้ยศอกดันสวยมากตรงนั้น เปิดหน้ามากเลยนะเมินต่อยเนี่ยเวลาต่อยมาเนี่ยไปเปิดหน้าไอ้เวลาเตะ เข้ามวยหลวมๆจังเลย ก่อนชกนี่แอดมินชอบน้ำเงินนะแต่ว่าวันตอนนี้ชกนี่เริ่มชอบแดงแล้ว เพราะดูว่าแดงมันไม่ค่อยสะเทือนเท่าไหร่นะว่าเราออกอาวุธหนักกว่าด้วย โอ้ย เริ่มเสียบเข้าแล้ว เพชรชลธาร โอ้ย โอ้ย ตีเจ็บมาก กระทุกเข่าแต่ละที่นี่สะดุ้งเลยฮะ เพชรชลธารแรงขึ้นไปโอ้ยคอหักคอหายคอหาย เฉียบขาดพยายามกดคอลงมาดูว่า เพชรชลธารจะดีๆกว่าแล้วครับช่วงปลายยกโอ้ยเสียบ โอ้ย โอ้ยเด้งเข่าสู้แล้วโอ้ยหมดยกที่สองเดี๋ยวมาตามมันต่อยกที่สามนะครับ เอาละครับมาตามมันต่อในยกที่สามนะครับสำหรับคู่เอกนำรายการศึกเพชรยินดีนะครับที่เวทีมวยราชดำเนินวันนี้นะครับ เข่าในเหนียวแน่นทั้งคู่นะดูว่าใครจะแทงเจ็บกว่ากันนะครับสำหรับ มุมแดงนี่เฉียบขาดปอพงสว่างกับมุมน้ำเงินนี่เพชรชลธารกอดิศักดิ์นะครับ ตอนนี้นี่น้ำเงินได้เปรียบนิดๆนะครับไม่เยอะครับ โอ้ยกันเข่าดีเว้ย กันเข่าดีกันเข่าดีลูกนี้ ระวังหมัดอย่างเดียวอ่ะเพชรชลธารอ่ะ จะเทจะเทไม่ล้มแล้วไม่ล้มแล้วเสียทรงเลยดอกนี้ เอาละครับ แล้วมือต่ำๆนะเพชรชลธารนะระวังหมัด เอาละสู้ไหนกันแล้วครับ เอารับแรงขึ้นมาแล้วครับ ดูว่าเขาในนี่ใครจะแรงกว่ากันใครจะหมดก่อนใครมุดใครยุบใครย่นนี่แพ้เลยนะครับสำหรับคู่นี้ มุดหัวเลยมุดหัวหรือเปล่าเพชรชลธารเริ่มมุดหัว อ่ายังไม่ชัดเจนครับเฉียบขาดยังไม่ชัดเจนต้องเร่งให้เยอะกว่านี้ จะเทจะเทเทไม่ได้โดนอัดเข่าไปอีกดอก ยุ่งแล้วตอนนี้เฉียบขาดเริ่มยุ่งแล้ว สามยกนี่ดูเหมือนว่าเพชรชลธารจะ เหลื่อมๆแล้วตอนนี้ เฮ้ยโดนท้องมีสะดุ้งเฮ้ยเฮ้ยบอกแล้วโดนท้องมีสะดุ้ง ดูเหมือนว่าโดนท้องเมื่อกี้จะจักกะจี้นิดหน่อย โอ้ย ต่อยมวยติดประมาทนะเพชรชลธารอ่ะ ถือว่าเบียดกันขึ้นมากันอีกครั้งนะครับถือว่าเบียดขึ้นมาอีกครั้งแล้ว หมดยกที่สามเนี่ยมาต่อต่อยกที่สี่นะ เอาละครับไปเริ่มกันต่อสำหรับยกที่สี่ของคู่เอกนำรายการศึกเพชรยินดีนะครับ เป็นทางด้าน เพชรชลธารนะครับที่เหลื่อมๆนิดหน่อยนะครับไม่เยอะครับนั่นนั่นไงว่าแล้ว มันยังมีลูกเก๋าอยู่นะเฉียบขาดอ่ะ เฮ้ยเมาเมาเมา เมา โอ้เฮ้ยนั่นไง มันมียกเออมันมีลูกแรกนะเห็นไหม ว่าแล้ว เฮ้ย โดนเตือนหรือเปล่าไม่รู้เมื่อกี้ โอ้ย โอ้ยกระชากมากระตุกอีกแล้ว โอ้ย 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 ยกสี่เหลืออีกนาทีหนึ่งนะครับ ดูเหมือนว่าแดงจะหมดนะ เฮ้ย โอ้ย หมด เหลือเชื่ออยู่ค่ายใหญ่หมด ยกสุดท้ายนะครับสำหรับคู่เอกของศึกเพชรยินดีนะครับวันนี้ก็เพชรชลธารในตอนนี้นี่เป็นต่อหลายสิบช่วงตัวแล้วครับ ตอนนี้บนล็อกนี่อาจฉีดได้ทางด้านเฉียบขาดหลายแสนนะครับ กำปั้นกับศอกแล้วครับ ก็ดูกันว่าจะพลิกเกมได้หรือเปล่านะครับ ต้องหมัดกับศอกแล้วครับอย่างอื่นนี่ไม่ทันแล้ว ขย่มอยู่เลยวันนี้เพชรชลธารเนี่ยเอาเข่ามา เดินยัดไปยัดมานี่เฉียบขาดนี่หมดแรงไปเอง กอดอย่างเดียวนะ อัดฉีดเท่าไหร่ไม่สนแล้วตอนนี้กอดอย่างเดียวก่อน หมดถังนะ
มานะมวยผมอะ
โอ้ยโอ้ย หล่นละมาแล้วเป็นเรื่องนะ
ลงมาเกิดเลยอะ
เหลือหนึ่งนาทีสุดท้ายไม่น่าจะมีปัญหาแล้วน้ำหนักหมัดนี่เบาแล้ว ศอกเสือกอะไรก็ไม่มี ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ ยกสุดท้ายสำหรับคู่เอก นำรายการวันนี้นะครับ อืมอะไรวะ นั่งก็นั่งไปดิ